สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้เป็น part สองของชุดน้ำ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะจากคลิปแรกที่เราได้ประกอบและลองไปผลกลายเป็นว่าร้อยองศาไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วไล่ไปไล่มาปัญหาน่าจะอยู่ที่ตัวบล็อกน้ำของ ซี พี ยู ที่ว่าหน้าสัมผัสมันไม่ดีพอแล้วมันไม่สามารถนำความร้อนออกจาก ซี พี ยู ได้ไวพอนะครับทำให้อุณหภูมิมันขึ้นสูงนั่นเองวันนี้ผมก็เลย เอาบล็อกน้ำมาลองเปลี่ยนดูแกะชุดเก่าออกมาก่อนนะครับมาดูหน้าสัมผัสกันดีกว่าว่าหน้าสัมผัสมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับมันจะเละเทะย่อยยับแค่ไหน อันนี้หน้าสัมผัส ซี พี ยู ก็เห็นว่าซิลิโคนมันกระจายทั่วนะครับแต่จะเห็นว่า ตรงกลางมันบางเลยแสดงว่าตรงนี้มันสัมผัสแล้วก็ตรงริมๆตรงมุมๆเนี่ยหนานะฮะแสดงว่ามันไม่สัมผัสนั่นเองหรือว่ามันอาจจะสัมผัสแต่แบบมันไม่แนบชิดนะฮะเดี๋ยวทำความสะอาดชุดนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาบล็อกตัว เอ็ก เอส พี ซี ตัวนี้มาเปลี่ยนแทน ตอนนี้เปลี่ยนบล็อกใหม่เข้าไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวต่อไปเราไป เทส กันเลยดีกว่าว่ามันจะเย็นลงสักแค่ไหน รอบนี้ supply ไม่ระเบิดแล้วครับ ระหว่างมันอัปเดตเรามาดูกันนะครับ ทุกอย่างก็ดูปกติดี แต่บล็อกน้ำ เอ็ก เอส พี ซี ตัวเนี้ยมันจะมีทางน้ำเข้าน้ำออกอยู่นะครับ การเดิน loop น้ำของผมเนี่ย ผมเดินอย่างนี้นะครับ ก็คือออกจากบล็อกมาเข้าถังพักนะครับ ออกจากถังพักไปเข้าปั๊ม ปั๊มที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ ออกจากปั๊มมาเข้าหม้อน้ำนะครับ เข้าหม้อน้ำออกจากหม้อน้ำมาที่ตัวบล็อกนะครับ วน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือทางเข้าของบล็อกจะเป็น in ตรงนี้ ผมก็ดันเข้าฝั่งนี้นะครับ ถูกต้องแล้วเรียบร้อย อ่ะ เครื่องเราอัปเดตเสร็จพอดีนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า temp จะเท่าไหร่นะครับ Hardware Info ก่อนเลยนะฮะ แล้วก็เลื่อนหา temp ซี พี ยู นะฮะ temp ซี พี ยู มันสวยงามมากๆนะครับ ตอนนี้คือ คือห้องผมเปิดแอร์ยี่สิบเจ็ด temp ซี พี ยู สามสิบ ก็แก้ปัญหาได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่ร้อยองศาแล้วเดี๋ยวเราลองมา Cinebench กันดูดีกว่าว่า temp จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เปิด Task Manager ขึ้นมาดูโหลด ซี พี ยู ด้วยโหลดเท่าไหร่นะครับ กดรอบนี้เราเอา Multi Core ไปเลยนะครับ Single Core ไม่ต้องแล้วแหละนะครับ temp มันสวยงามขนาดนี้อ่าเปิดมาแล้วนะครับ ซี พี ยู ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้างหลังวิ่งแล้วเรียบร้อย temp อยู่ที่ เจ็ดสิบ ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ boost ช่วงแรกของ Intel แล้วเดี๋ยวสักพักมันก็จะลงมานะครับ เหลือ สี่สิบ ตามนั้นนะครับ Core ไอ เก้า หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ Cinebench All Core นะครับ Multi Core temp สี่สิบ อืม อืมตามนั้นเลยครับ ไม่มีอะไรที่ต้องสงสัยอะไรกันอีกแล้วนะครับ ดังนั้นสามารถสรุปได้ว่าชุดน้ำพันสองมันดีหมดทุกอย่างยกเว้นบล็อกครับ ไอ้บล็อกอันนี้นี่แหละคือตัวปัญหาของเรานะฮะ เปลี่ยนบล็อกทุกอย่างจบ temp ดีทุกอย่างสวยงามนะฮะ ตอนนี้ run มาสักพักก็สาม สี่สิบกว่าๆนะครับ สรุปง่ายๆว่าถ้าใครจะซื้อไอ้ชุดน้ำพันสองอันนี้มาเล่นนะครับ ไอ้ชุดน้ำอันเนี้ยนะครับ ซื้อได้ แต่ซื้อมาแล้วเปลี่ยนบล็อกหน่อยก็คือหาบล็อกพวกแบโลพวกอะไรมาใส่ก็ได้นะไม่จำเป็นต้องแพงพวกแบบ อี เค Bit Power อะไรขนาดนั้นก็ได้ หาบล็อกดีๆมาใส่ให้มันหน่อยก็ดีแล้วนะครับ อีกหน่อยอาจจะอัปเกรดแบบว่าเปลี่ยนพัดลมเปลี่ยนอะไรอันนี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับแต่ step แรกที่ซื้อมาคือซื้อชุดน้ำและเปลี่ยนบล็อกนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ Facebook YouTube แล้วก็เว็บไซต์ redfishheaven นะฮะเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปสุดท้ายนี้ถ่ายจนจบแล้ว temp มันก็ยังอยู่ที่ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ เหมือนเดิมนะฮะ Cinebench มัน run วน loop ไปเรื่อยๆ ก็ตามนั้นครับสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์สวัสดีครับ